Run.
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับเพราะผมนิวตันเกมมิ่ง วันนี้ตันเกมมิ่งก็จะมาบอกว่าทำไมถึงจะเปิดช่อง YouTube ทำไมถึงทำ YouTube นะครับ อันดับหนึ่ง มาเลย หนึ่งที่อยากเปิดเพราะ อยากเป็นยูทูบเบอร์ ไอดอลผมก็คือ คนนี้เลยครับ อ่า แล้วก็ ทำไมถึงอยากทำ ที่แรกผมทำ แต่ทำแบบ พีเฟ่พวกตายัด นั่นแหละพวกเฟ่บอยแบนด์อ่า ผมมีสองคนนะไอดอลสองคน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ อืมแล้วก็ ทำไมผมทูพ่อผม หาเงินรายได้หัดทำดู จะตัดต่อไม่ค่อยเก่งก็ลองทำดู แล้วก็ หาเก็บเงินซื้อใหม่ ใหม่อะไรเดี๋ยวผมจะมาให้ดู นี่ครับจนผมเก็บเงินซื้อใหม่ตัวนี้ได้ครับ บูย่า บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน นะครับเดี๋ยวผม ขึ้นรูปกล่องให้นะครับ ผมก็ ทำมาเพราะหัดทำดู จะตัดต่อไม่ค่อยเก่ง